ดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะทุกคน อันนี้เรียกพระอาทิตย์ตกน้ำนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ โอ้ มีเครื่องบินด้วย ไหน ทำไมเราถ่ายเราไม่เห็นเครื่องบิน เพราะถ้ามองตาเปล่าจะเห็นเครื่องบินนะคะทุกคน แต่พอไอ้เนี่ยมองไม่เห็น คนดูนะคะ อันนี้ใกล้ค่ำนะคะทุกคน ทุกคนดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้จะเป็นทะเลช่วงยังไม่มืดนะคะ เป็นทะเลช่วงยังไม่มืดนะคะทุกคน ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะสวยนะคะ สวยมาก เป็นทะเลเนาะ ดูยังไงก็สวยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมอาหารอร่อยหน้าชายหาดนะคะ แล้วก็จะมีโรงแรมหรูนะคะ อันนี้โรงแรมนะคะทุกคน ตึกเล็กๆ สูงๆ นี้ ไม่แน่ใจว่ากี่ชั้นนะคะ น่าจะ 20 ขึ้นนะคะ น่าจะ 20 ชั้นขึ้นนะคะทุกคน คิดว่านะคะ
ขอวัดความดันก่อน ขึ้น เอาไปโทรไหนแกก่อน เดี๋ยวแกกิน ไปก่อน ไปก่อน เขาวัดตรงไหนก่อน